ครับ
ปองสัตว์
ข้อนี้เองจึงเรียกว่าเพราะพระองค์มีความรักแท้ครับ รักบริสุทธิ์อันเกิดขึ้นเนี่ยต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง
ครับ
นะครับในทางพุทธศาสนาเรียกว่าพระกรุณาหรือพระเมตตาของพระองค์นั่นเองนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มี ความรักในสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วเป็นรักที่บริสุทธิ์รักที่เห็น อยากจะให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์เนี่ยไม่มีพลังขนาดนี้
ครับ
เราเอา พุทธะหลักตามพุทธะของพระองค์เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะอาจารย์สมพงษ์นะ
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็ ดำเนินตามรอยพระพุทธองค์ในเรื่องของการ คิดดีทำดีและหวังดีต่อคนอื่น นะครับเวลาที่เราคิดดีทำดีหวังดีต่อคนอื่นทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับสิ่งที่จะได้รับ โดยที่เราไม่ต้องหวังเลยก็คือการได้รับรักตอบแทนนั่นเอง
ครับพูดถึงความรักผมก่อนที่จะข้ามไปนะอาจารย์ผมก็
ครับ ครับ
วกมาที่ประเด็น มีหลายคนมองว่าพระพุทธเจ้าในสมัยเป็นพระเวสสันดรเนี่ย
ครับ
ไม่มีความรักลูกรักเมียเลยหรืออย่างไรถึงจะได้ทอดทิ้งมเหสีแล้วก็ทอดทิ้ง
ครับ
ราชโอรสไปนะครับ ถ้าใครได้ฟังมหาเวสสันดรแล้วก็ได้ไปศึกษาให้มันจบกันอย่างที่ที่เราเคยปรารภกันเนาะ
ครับ
ในตอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยนะครับท่านก็ได้เล่าเรื่องมหาเวสสันดรนะครับแล้วก็ในนั้นก็จะบอกว่า ก่อนที่ท่านจะ ประทานพระโอรสธิดาให้ให้พราหมณ์ชูชกในเรื่องนี้นะครับอาจารย์ ท่านก็พูดว่า ขอให้ลูกเนี่ยช่วยเป็นสะพานให้พ่อเดินไปถึง สัมมาสัมโพธิญาณด้วยนะครับเพื่อจะได้ตรัสรู้ธรรมและนำมาเผยแผ่ให้ชาวโลกได้ฟัง
ครับ
เพื่อจะได้รู้เห็นเรื่องความทุกข์ที่มันมีอยู่ในระหว่างภพต่างๆนะครับนี่เราได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเราจึงรู้ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้แล้วก็มีความตายเป็นธรรมดานะครับเมื่อก่อนเราไม่รู้หรอกครับนะเมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าพูดเรื่องนี้เราถึงได้รู้นะครับ แล้วมีหลายคนยังวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระพุทธเจ้าไม่ไม่รักลูกรักเมียอยู่เลยหรือนะครับ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับในที่ อธิบายเรื่องเวสสันดรพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามิใช่เราไม่รักลูกรักเมีย แต่ว่าความรักลูกรักเมียเป็นเรื่องของความรักที่มันยังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนะครับ
ครับ
แต่ใครที่จะข้ามความรักลูกรักเมียได้เนี่ยเพื่อไปสู่สัมมาสัมโพธิญาณนั้นน่ะ มันจะต้องข้ามความรักธรรมดาอย่างที่คนทั่วๆไปรู้จัก นะครับนั้นพระพุทธเจ้าครับข้ามที่ว่านี้ได้จึงถึงโพสัมมาสัมโพธิญาณ
เรียกว่า ครับด้วยความรักนั่นแหละพระองค์จึงต้อง
ครับ ครับ รักที่ยิ่งกว่ารักก็ได้นะอาจารย์นะ
ทรง ใช่ครับปฏิบัติเช่นนั้นแล้วก็ในที่สุด
ครับ
พระองค์เองก็กลับมาโปรด
ครับ
นะครับแม้กระทั่ง พุทธบิดาใช่ไหมครับ
ครับ
นะขณะพุทธมารดาที่ ให้กำเนิดเกิดพระพุทธองค์มาพระพุทธองค์ยังทรงไป
ไปโปรด
โปรดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะครับนะครับไป
ครับ
เทศโปรดพุทธมารดาด้วยอภิธรรม
ครับ
นะครับ จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีการสวดพระอภิธรรมมาเป็นตามธรรมเนียมนะ
ครับ
นะครับนี่คือคือความหมายที่ที่อยากจะสื่อให้คุณผู้ชมได้ได้รับทราบเลยนะครับว่าพระองค์ทรงมีพระกรุณาคุณอันยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับนะสุดท้ายพระองค์ก็กลับมา สอนลูกสอนเมียพูดง่ายๆนะครับให้ได้รู้ธรรมให้เขาเรียกว่าข้ามห้วงแห่งความทุกข์ไปได้
ครับ
นะครับนะในทาง
ครับ
คำสอนทางพุทธศาสนาเองก็พยายามเน้นในเรื่องของถ้าลูกเนี่ยมีสามประเภทนะอภิชาตบุตร นะอาจารย์อนุชาตบุตรแล้วก็อวชาตบุตรนะครับ
ครับ
อภิชาตบุตรก็คือบุตรที่ยิ่งกว่าพ่อแม่
ครับ
บุตรคนใด นะครับนะนำพ่อนำแม่ให้มีศรัทธาที่ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาในพุทธศาสนาให้รักษาศีลเจริญภาวนานำพ่อนำแม่ให้อยู่ในทางที่ถูกจัดชื่อว่าเป็นอภิชาตบุตร
ครับ
นะครับยิ่งกว่าพ่อแม่อีกก็คือนำพ่อเข้าสู่ทางสว่างแห่งชีวิตนะครับ อนุชาตบุตรก็คือพอๆกับพ่อกับแม่นั่นแหละนะครับคือหมายความว่าตามพ่อตามแม่ ถ้าพ่อแม่ดีก็โอเคนะ
ครับ
<laughs> นะครับนำลูกให้ไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเจริญภาวนาเข้าวัดฟังธรรมซึ่งเราเห็นอยู่นะครับพี่น้องคนไทยของเราผมเห็นตามสื่อต่างๆเนี่ยชอบทำบุญนะอาจารย์นะ
ครับ
นะครับบางคนทำโดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยซ้ำไปก็อนุโมทนาด้วย
ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ใช่ครับยิ่งในช่วง วิกฤตไวรัสโควิดเนี่ยบางคนก็มีตู้ปันสุขนะ ทุกวันนี้ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับก็
รอบแรกอาจจะไปแล้วมั้งครับอาจารย์
<laughs> บางคนก็ปันทุกข์นะ
ครับ
อย่าให้ตู้ปันสุขเป็นปันทุกข์นะครับเราก็ยังแบ่งปันกันได้นะครับ
คือคือน้ำใจยังไม่เหือดแห้งนะครับ
ครับ เห็นคนอื่นเดือดร้อนนะฮะนี่ก็มีมีมีอ่าเขาเรียกว่าหลักมาจากทางคำสอนทางพุทธศาสนานั่นเองนะครับเรามีความกรุณาคนอื่นเมตตาเนี่ยเป็นความรักสากลทั่วไปกรุณาเห็นผู้อื่นมีปัญหานะครับมีความทุกข์เราก็ถ้าเราพอมีกำลังที่จะไปช่วยเหลือนะ
ครับ
นะครับ หน้าหนาวก็มีเสื้อผ้าอาภรณ์นะนะครับมอบให้นะครับหน้าร้อนเราก็ช่วยไป ผ่อนคลายให้เกิดความเย็นนะ
เอาน้ำไปแจกด้วย
<laughs> น้ำไปแจก
แจกน้ำด้วย
นะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราเรา ทำบุญนั่นเองการให้ก็คือการทำบุญเป็นทานามัยนะครับเป็นการบุญสำเร็จด้วยการให้เราให้แล้วเราก็เป็นสุขผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะครับทัทมาโนปิโยโหติไม่ให้อะไรเลยให้คำปรึกษา
ครับ
ให้คำหารือให้รอยยิ้มนะครับเพื่อนมีความทุกข์อยู่เป็นที่ปรึกษาก็ได้บุญนะ นะครับนะแต่อย่าชวนเพื่อนไป ทางที่ไม่ถูกไม่ควรก็แล้วกันนะครับนะอ่ะตั้งวงกันนะ <laughs> และทุกข์จะได้คลาย
อาจจะเป็นการให้ก็ได้ให้กับให้น้ำ
นะครับนะ ฮะ <laughs> ให้น้ำ
นานๆทีครับนานๆครับ
เขาเรียกว่าให้น้ำใช่ไหมนะครับทางให้น้ำให้ให้ให้น้ำใจดีกว่า
คือคือเรื่องของการให้มันมันดีอยู่แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญแค่นั้นเองนะครับมันเป็นการให้ที่ผิด
ครับอย่าให้น้ำเมาครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ขนาดเพื่อนพระเจ้ายังสอนให้รักเพื่อนให้ถูกเลยนะครับมิตรแท้มิตรเทียมอีกนะ
ครับ ใช่
นะครับเห็นไหมพระองค์เนี่ยสอน สอนให้รู้จักสิ่งที่ ดีและไม่ดีนะครับให้รู้จัก เขาเรียกว่าทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสไปด้วย
อันนี้ก็กลับมาเข้าหลักพระโอวาทปาติโมกข์
ใช่ครับผมนะ
ว่า
ใน คำสอนทางพุทธศาสนาข้อหนึ่งเลยนะครับนะ มีอยู่สามคาถาในวันมาฆบูชาของเราที่พระองค์ได้แสดงนะครับประการแรกครับคาถาแรกสัพพปาปัสสะอาการนังครับ
ครับ
การไม่ทำความชั่วทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็สัจจิตตประโยชน์ปนังทำจิตใจให้ผ่องใสพูดง่ายๆละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองนี่คือคาถาแรกครับ คาถาที่สองนะครับ พระพุทธองค์ตรัสว่าขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่าพระนิพพานเป็นบรมธรรมผู้ทำร้ายคนอื่นชื่อว่าไม่เป็นบรรพชิตผู้เบียดเบียนคนอื่นชื่อว่าไม่เป็นสมณะ
ครับ
นะครับแล้วก็พระคาถาที่สามนะครับการไม่กล่าวร้ายการไม่ทำร้าย ความสำรวมในปาติโมกข์ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร ที่นั่งที่นอนอันสงัด ความเพียรในอธิจิตนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี่คือ
ครับ
หัวใจของโอวาทปาติโมกข์
ครับเมื่อเราฟังแม้พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมกับพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์อย่างที่ว่าเนี่ย
ครับผม
นะครับแต่ว่าเราสามารถนำไปปฏิบัติได้ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับพระพุทธเจ้าแสดงไว้กลางๆครอบคลุมหมด นะครับผู้ใดที่มีศรัทธาและก็น้อมนำไปใคร่ครวญและปฏิบัติตามก็จะได้ผล นะครับอย่างที่ท่านทรงแสดงไว้
ครับผม ในในด้านของครอบครัวนะครับพระพุทธองค์ก็สอนให้ ครอบครัวมีความรักให้กันนะอาจารย์สมพงศ์นะครับ
ครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ต่อกันนะครับ
ใช่ครับนะอย่างน้อยที่สุดให้มีสมชีวิธรรมนะครับ
ครับ
สมชีวิธรรมสามีภรรยาจะเป็นคู่ชีวิตกันได้อยู่อย่างมีความสุขต้องมี ความเสมอเหมือนกันคล้ายกันอยู่สี่อย่างครับ
ครับ
นะศรัทธาเคียงกันศีลมั่นเพียงใจรู้ให้เหมาะสมแล้วก็อุดมปัญญา
เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะเรื่องศรัทธานี่แหละนะครับ
สมศรัทธาครับแปลว่าศรัทธาเสมอกัน
ครับ
ศรัทธาใกล้เคียงกันคล้ายกันคืออะไรครับอย่างน้อยเราเป็นพุทธศาสนิกชนนะ เชื่อบุญเชื่อบาปนะเชื่อว่าทำดีได้ดีเชื่อว่าทำชั่วได้ชั่วถ้าสามีภรรยาเชื่อกันอย่างนี้อาจารย์สมพงษ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เป็นเป็นสุขนะครับอาจารย์
ก็ชวนกันไปวัด
ครับ
ชวนกันไปทำคุณงามความดีชวนกันไปรักษาศีล
ใช่
นะครับแล้วก็เตือนกันได้ด้วยเห็นไหมครับ
ต้อง ว่างๆก็ชวนกันไปถือศีลแปดปฏิบัติธรรมที่วัด
ครับ
โดยเฉพาะวันมาฆะนี่แหละนะครับ
นั่นแหละครับก็คือถ้าเรา มีอุปนิสัยในด้านนี้ทางนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีความสงบร่มเย็นในครอบครัวนั่นเองไม่เชื่อลองทำดูครับพระเจ้าได้ตรัสเอาไว้แล้วว่าการที่จะเข้ามาสู่
ครับ
ความศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้บังคับนะ ใช่ไหมอาจารย์หลวงผมไม่ได้บังคับ
ครับไม่ได้บังคับกัน
ครับแต่ว่าต้องโอปนยิโก
ครับ
นะครับต้องรู้จักน้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินะแล้วก็จะเป็นปัจจัตตังครับ เวทิตโพวิญญูหีติก็คือ เราจะรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับนะ
อันนี้ท่านเรียกว่า มันเป็นการสั่งสมบุญบารมีส่วนหนึ่ง
ครับ
สั่งสมทิฏฐิให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็เรื่องอุปนิสัยปัจจัยที่เราเคยกล่าวถึงนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เรื่องของศีลก็ให้ให้รักษาศีลเสมอเหมือนกันครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่ผมใช้คำว่า
อธิษฐาน ครับ
happy
ครับ
นะครับมีความสุขแน่นอนเพราะว่าไม่ต้องไปคิดอื่นเลยครับเพราะว่าถ้ารักษาศีลเนี่ยสามีภรรยาก็ไว้ใจกันแล้ว
ครับ
ถูกไหมครับสามีไม่ไป ดื่มเหล้าเมาสุรากลับมาแน่นอน สบายใจนะครับไม่มีผิดศีลข้อ
ครับ
ใดข้อหนึ่งแต่ประการใดสบายใจได้นะครับเป็นหลักประกันสุขภาพ ก็ข้อแรกนะครับนะอาจารย์นะครับ
ประกันครับ
ประกัน สุขภาพเลย ข้อข้อที่ห้า ก็คือศีลข้อที่ห้าประกันสุขภาพ
ครับ
ข้อแรกเนี่ยประกันชีวิตครับไม่ไปทำร้ายผู้อื่นเนี่ยประกันชีวิต
เราก็ปลอดภัยด้วยไม่ต้องสร้างเวรสร้างภัย
ใช่ นะครับข้อที่สองนะครับประกัน เศรษฐกิจนะครับ
ทรัพย์สิน
ประกันทรัพย์สินเลย
ครับความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
ความมั่นคงทางด้านความเป็นอยู่เลยก็คือการไม่ลักขโมยประการที่สามครับประกัน
การผิดใจกัน
ประกันความน่าเชื่อถือ
ครับ
ประกันครอบครัว
ครับ
นะครับประกันครอบครัวก็คือการรักษาศีลข้อสามนะครับประกันความรักในครอบครัวรับรองครอบครัวจะเต็มไปด้วยความสุขความเข้าใจกันแล้วก็ประการที่สี่นะครับ ประกันความน่าเชื่อถือครับนะครับประกันเครดิตนั่นเอง
ครับ
พูดสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้นทำจริง
มีคนเชื่อถือเชื่อมั่นเชื่อใจ
ครับให้มีคนเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็พูดจริงทำจริงเนี่ยไปไหน คนให้ความไว้วางใจนะอาจารย์
ครับ
นะครับนะถ้าคนพูดจริงเนี่ยและปฏิบัติจริงเนี่ยรักษาคำสัตย์เนี่ยเป็นคนที่น่ายกย่องเคารพนะครับแล้วก็ประกันสุขภาพสำคัญก็คือการงดเว้นจากการดื่มสุรามา